เข้าใจแล้ว เอาละ มันเป็นของเธอแล้วล่ะ หิน teleport ในที่สุดก็ได้มาแล้ว
ปล่อยข้าออกไป ปล่อยข้าไปเดี๋ยวนี้
อะไรเนี่ย เป็นอะไรไปนะทำไมสีหน้าของเธอถึงดูไม่ดีล่ะ เออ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 ไม่เป็นอะไรครับ ผมแค่อาจจะต้องพักผ่อนหน่อยนะ เอาเถอะ ในเมื่อรับรางวัลหมดแล้ว หน้าที่ของฉันก็เสร็จสิ้นลงตรงนี้แหละ แน่นอนว่าหากเธอไม่พอใจอาวุธระดับตำนานหรืออุปกรณ์ระดับมหากาพย์ก็สามารถติดต่อฉันได้โดยตรงเลยนะ นักเรียนคนอื่นๆน่าจะรอพวกเราอยู่ที่ห้องโถงแล้วไปกันเถอะ พี่โจอี้
พี่โจอี้
โจอี้ หืม ต้นตระกูลเหรอ มีอะไรเหรอครับ เราไปหาที่คุยกันตามลำพังดีกว่า ไม่ต้องหรอก พวกเรามาเพื่อลาเฉยๆ บ่ายวันนี้ อาจารย์และนักเรียนทุกคนที่เข้าร่วมการแข่งขันแลกเปลี่ยนจะกลับไปยังมหาวิทยาลัยของตนเอง ผ่านวงจรวาร์ปของมหาวิทยาลัยชิงกิง ฉันก็จะพาน้องตรงกลับตระกูลเหมือนกัน ถ้ามีเวลาหวังว่าเธอจะพาเสี่ยวหยุนไปที่มณฑลเทียนหลานด้วย ทั้งเธอและเสี่ยวหยุนเป็นลูกหลานของตระกูลโจ ตระกูลโจจะต้องทุ่มเทฝึกฝนอย่างเต็มที่แน่นอน ครับ อีกครึ่งปีหลังจากที่เสี่ยวหยุนเรียนจบ ผมจะพาเธอไป ขอให้พวกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพครับ งั้นก็ลาตรงนี้แหละโจอี้ ครับ หืม นั่นอะไร ความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมอง เมื่อกี้ฉันคิดไปเองหรือเปล่านะ พี่อี้ พวกเราจะไปซื้อของฝากในเมืองพี่ไปด้วยกันไหม ฉันไม่ไป งั้นพี่จะฝากอะไรหรือเปล่า อืม งั้นก็ไม่ละ ไม่เอาละ โอเค หรือว่าบาดแผลก่อนหน้านี้ยังไม่หายดี เลยทำให้รู้สึกตึงเครียดเกินไปนะ
มนุษย์ปล่อยข้าออกไป
อึกอึกเออแกทำสัญญากับฉันแล้ว จะดิ้นรนไปทำไม
ตลกสิ้นดี แกรู้ไหมว่าข้าอายุเป็นพันปีแล้วจะให้ข้าเชื่อฟังไอ้เด็กเมื่อวานซืนอย่างแกฝันไปเถอะ ถ้าไม่ใช่เพราะแกใช้เวทแปลกๆในตอนท้าย แกไม่มีทางเป็นคู่ต่อสู้ของข้าได้หรอก
ในดันเจี้ยนลับ แกทำร้ายคนไป หกสิบสาม คน ตายไป สิบ คน สมาคมผู้เชี่ยวชาญเซี่ยหยานต้องทุ่มเงินมหาศาลเพื่อชุบชีวิตนักเรียน รักษาและซ่อมแซมดันเจี้ยนลับ ถ้าพวกเขารู้ว่าตัวต้นเหตุยังไม่ตาย แกคิดว่าจุดจบของแกจะเป็นยังไง
เออกูฆ่านะแกก็มีปัญญาแค่นี้แหละ
ว่ากันว่านักเวทระดับสามของสมาคมสามารถเรียนรู้ทักษะลบวิญญาณ ซึ่งสามารถลบสติปัญญาของสัตว์อสูรระดับสูงทำให้มันเชื่องได้ ดูเหมือนว่าแกจะไม่กลัวตาย งั้นคงจะไม่กลัวที่จะกลายเป็นหุ่นเชิดที่ไม่มีความคิด เพราะถึงจะตายไป ฉันว่ากระดูกเลือดและหนังของแกคงขายได้ราคาดีแน่นอนเลย
โถ่ย
การต่อสู้กับฉันทำให้แกบาดเจ็บสาหัส ฉันไม่สะดวกที่จะพาแกไปหานักบวช แต่แกก็ต้องการพลังงานเสริม หิน teleport ระดับ S ความสามารถหลังจากเปิดใช้งานสามารถ teleport ไปยังทิศทางที่กำหนดได้ไกล สิบ กิโลเมตร สามารถใช้งานได้ทั้งหมด สาม ครั้ง ความสามารถที่สอง สร้างขึ้นจากแร่หายากในรอยแยกมิติ เป็นอาหารหลักของอสูรสุญญากาศ สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตและพลังงาน และลบสถานะผิดปกติทั้งหมดได้
อืม ของแสบเลยนี่หว่า
หนึ่งปี อะ ความสามารถของแกมีประโยชน์กับฉันมากในเวลาหนึ่งปี ช่วยฉันอย่างเต็มใจ หลังจากหนึ่งปี ฉันจะยกเลิกสัญญาและคืนอิสระให้แก
ข้าจะเชื่อแกได้ยังไง
แกไม่มีทางเลือกจะเชื่อหรือไม่ หรือว่าจะตายละ สัตว์คู่หูของแก คืนให้
โอ้ ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวก่อน มีเรื่องที่แกอาจจะอยากรู้ก็ได้ เซียวเตี้ยบอกฉันว่า คนที่จับมันไปตอนแรก ไม่ใช่มนุษย์จริงๆ
ณที่ห้างสรรพสินค้า ดาบเพลิงคลั่งตัวดาบประดับด้วยคริสตัลธาตุไฟ เมื่อเคลื่อนไหวจะมีเอฟเฟกต์เปลวไฟ ฟันบัสเตอร์ เหมือนหั่นผักเพียง เก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท คุณลูกค้าอย่าลังเลเลย วันนี้ลดราคาพิเศษ ซื้อชุดเกราะหนึ่งชุด แถมกรรไกรตัดเล็บฟรี ของแท้ราคาถูกบ่หลอกลวง คุณหนู กิ๊บติดผมชิ้นนี้ประดับด้วยคริสตัลน้ำแข็ง ไม่เพียงแต่จะช่วยเสริมบุคลิก ยังมีผลป้องกันด้วยนะ อืม ส่วนอัญมณีอีกชิ้น บรรจุพลังเวทของนักเวทธาตุไม้ สามารถเร่งการฟื้นฟูบาดแผลได้ เหมาะสำหรับผู้เชี่ยวชาญที่สวยและแข็งแกร่งอย่างคุณมากเลยค่ะ อันนี้บอกกับเธอมากกว่านะ ปะพี่โจอี้ พี่ไม่ได้บอกว่าจะไม่มาหรอคะ ธุระเสร็จแล้วเนี่ย ก็เลยแวะมาดูและซื้อของฝากกลับไปด้วย อือหือ หนุ่มหล่อสาวสวย ภาพนี้ช่างดูดีจริงๆ เห็นแล้วฟินจังเลยอะ คุณ คุณ คุณหนูเจียง เอ๋ หืม ไม่คิดเลยว่าจะได้พบคุณที่นี่ช่างเป็นวาสนาจริงๆนายเป็นใครอ่ะ เอ๋ คุณหนูเจียงคงจะลืมไปแล้ว ฉันคือหวังเฮ่าหลานชายของหวังป้าเทียนทายาทรุ่นที่สามของตระกูลหวังแห่งเรือนจำสายฟ้า เป็นอัจฉริยะสายฟ้าอันดับสองของตระกูลหวังรุ่นใหม่ในปีนี้ครับ เฮ้ เพิ่งเคยเห็นคนพูดว่าตัวเองเป็นอัจฉริยะแถมยังเป็นอัจฉริยะอันดับสอง <laughs> หนึ่งปีก่อนในวันเกิดของคุณหนูเจียงฉันเคยส่งของขวัญดาบน้ำแข็ง ตระกูลหวังอีกแล้วเหรอตามหลอกหลอนไม่เลิกเลยฮะ ระหว่างทางมาฉันเห็นว่ามีถนนอาหารอยู่ทางนั้นเราไปเดินเล่นที่นั่นกันเถอะอืม พวกเรามีธุระนะขอตัวก่อนนะ ปล่อยนะ เออปล่อยอะไรเหรอ บังอาจ เอ้ยเห็นแล้วหมั่นไส้แค่คนชั้นต่ำกล้าดียังไงมาแตะต้องไข่มุกแห่งตระกูลเจียง ไม่ไหวแล้วขอสักบัตรเลยเถอะ คุกเข่าลงซะเย้ย โห เป่ง โฮ ที่แท้ก็เป็นแค่พลาดินที่เอาแต่หลบอยู่ในกระดองเต่า ไอ้คนชั้นต่ำที่เลเวลต่ำอาชีพก็ไร้ประโยชน์เอาชนะมันอ่ะง่ายนิดเดียว นี่แก เอาสิ ฉันจะเล่นกับนายสักหน่อยก็ได้ สามกระบวนท่าถ้านายสามารถแตะชายเสื้อของฉันได้ ฉันจะขอโทษนายแต่ถ้าไม่นายก็คุกเข่าขอโทษฉันซะ บอกไว้ก่อนนะถ้าทำของเสียหายนายต้องชดใช้เอง เฮ้ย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 มีเรื่องสนุกให้ดูแล้วเด็กสมัยนี้ใจร้อนจริงๆแค่เดินเล่นก็ยังหาเรื่องทะเลาะกันได้ จิกอีไอ้กระจอกที่ไหนกล้ามาท้าทายฉัน อยากตายนักก็จัดให้พายุสายฟ้าคลั่ง ไม่รู้ ไม่รู้จักประมาทตนเลยจริงๆแม้แต่การป้องกันของเขาก็ยังทำลายไม่ได้อะ <laughs> เห็นแล้วน่าขำอะ กระดองเต่าแข็งจริงสงสัยจะอัพแต้มทั้งหมดไปที่พลังป้องกันสินะ สมเพชชะมัด บ้าเอ้ยไม่คิดเลยว่าการป้องกันของไอ้หมอนี่จะแข็งแกร่งขนาดนี้ เมื่อกี้มันก็แค่ของว่างนะท่านี้เงาเสือดาวสายฟ้าคือท่าไม้ตายของฉัน ไอ้คนชั้นต่ำฉันจะทำให้แกรู้ว่าจุดจบของการล่วงเกินหวังเฮ้าอย่างฉันเป็นยังไง เงาเสือดาวสายฟ้า ว้าวว้าว สายแสงศักดิ์สิทธิ์ดาราโรยร่วง สายแสงศักดิ์สิทธิ์กางเขนไถ่บาป อย่างแกนะเอาของแบบนี้ไปก็เลิกกัน อะไรกันเป็นไปได้ยังไงไอ้หมอนี่มันเป็นใครกันแน่ เฮ้ยยังเหลืออีกหนึ่งกระบวนท่าเหรอลงมือสิวันนี้ฉันมีเดทนะ เป็นไปไม่ได้ฉันไม่เคยเห็นคนคนนี้ในบรรดาอัจฉริยะของตระกูลต่างๆเลยเป็นแค่นักรบศักดิ์สิทธิ์ไร้ค่าความสามารถไม่มีทางเหนือกว่าฉันได้หรอก โอ้ตัดจบกันอีกแล้วเนี่ยนะผู้ชมเป็นไงบ้างสนุกกันหรือเปล่าเนี่ยครับผมสำหรับมังงะเรื่องนี้ กำลังเดือดเลยตอนจบอีกแล้ว เป็นไงบ้างนะครับสำหรับมังงะเรื่องนี้เราก็ดำเนินเนื้อเรื่องมาถึงตอนที่หกสิบห้ากันแล้วนะครับผู้ชมก็เป็นไงบ้างสนุกกันหรือเปล่านะครับที่รับชมเรื่องนี้อยู่ใครที่ตามเรื่องนี้อยู่นะผมใครที่กำลังรับชมเรื่องนี้อยู่นะครับใครที่ชอบเรื่องนี้มากๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นใจให้ผมได้พากย์มังงะเรื่องนี้ต่อๆไปนั่นเองนี่ครับผมที่สำคัญใครที่อยากอ่านก่อนใครผมทิ้งชื่อเพจไว้ใต้ description แล้วเพจเคล็ดวิชาวันสิ้นโลกนะผมก็อย่าลืมกดไลค์เพจผู้แปลไปติดตามเพจผู้แปลแล้วไปสนับสนุนผู้แปลกันด้วยนะครับผม เอาเลยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันมากเลยเจอกันในคลิปหน้านะผมว่าจะเป็นมังงะเรื่องอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ชนจินอีกเช่นเคย